ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ รองอธิบดีกรมการปกครองลงพื้นที่อุดรธานี ติวเข้มเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร เพื่อหาตัวแทนไปซอยแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร นายดลเดช พัฒนรัฐ รองอธิบดีกรมการปกครอง เป็นประธานเปิดการสัมมนาเพื่อเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรโดยมีนายสมปองอินทอง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมเป็นเกียรติในพิธี และมีจ่าจังหวัด หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ปลัดอำเภอ หัวหน้าศูนย์บริหารงานทะเบียนภาค ผู้แทนสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสาน เข้าร่วมงานกว่า สองร้อย คน การเลือกตั้งตัวแทนเกษตรกรถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่มีความสำคัญต่อเกษตรกรเป็นอย่างหลายเพราะตัวแทนเกษตรกรจะต้องเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการสามฝ่ายของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่ประกอบไปด้วยข้าราชการระดับสูง เก้า คน ผู้ทรงคุณวุฒิ สิบเอ็ด คน และตัวแทนเกษตรกรจำนวน ยี่สิบ คน โดยแบ่งออกเป็นภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือ ห้า คน ภาคกลาง สี่ คน ภาคใต้ สี่ คน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ด คน โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการดังกล่าวจะทำหน้าที่กำหนดนโยบายและแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกกองทุนทั่วประเทศที่มีอยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคนเศษ ซึ่งที่ผ่านมานั้นเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของกองทุนที่เป็นหนี้สินในทุกระบบประมาณ สี่แสน คนเท่านั้นที่ยื่นขอรับการช่วยเหลือขอแก้ไขและได้รับการแก้ไขหนี้สินไปมูลค่าประมาณ หกพัน ล้านบาทจากหนี้สินทั้งหมดประมาณ สามแสน ล้านบาทเศษ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน